บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับเชิญนะคะ จากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ แล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณด้วยครับผม
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เนาะ ก็อาจจะไม่พ้นเทศกาลที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือเทศกาลลอยกระทง
ใช่ครับ เป็นเทศกาลคืนความสุขให้กับประชาชนคนไทยนะครับ แล้วก็เท่าเท่าที่ทราบเนี่ยเทศกาลลอยกระทงก็ไม่ได้มีแค่เมืองไทยนะครับ ในอาเซียนบ้านเราเนี่ยบางประเทศก็ก็มีเทศกาลลอยกระทงเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกๆเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่เราไม่สามารถระบุได้วันเป็นวันไหน แต่ให้จะรู้ว่าเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง คือพระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สดใสแล้วก็มีพลังให้กับให้กับทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตของประชาชนคนไทยทุกคน เรื่องเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยครับสำหรับปีนี้
ค่ะ ก็ถึงแม้จะมีโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า อ่า ด้วยเนี่ย แต่ว่าเทศกาลก็ยังต้อง อ่า ดำเนินต่อไปก็ต้องจัดขึ้น บางที อ่า เราก็ต้องระวังตัวกันด้วย
ใช่ครับ ภายใต้วิถีชีวิตใหม่นะครับ อย่างที่ ทุกๆท่านก็คือแบบคุณผู้ฟังได้ยินมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เองเนี่ย จนถึงปัจจุบันเราจะคุ้นกับคำว่าปรับตัววิถีชีวิตใหม่บ่อยๆเลยนะครับ ซึ่งปีนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่างานลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งบ้านเราเนี่ย เราก็ยังต้องแบบสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามอยู่นะครับ เติมเต็มพลังความสุข แต่ก็ต้องเป็นเรื่องของภาวะปรับตัวเกี่ยวกับวิถีชีวิตใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เราปลอดภัยแล้วยังคงได้รับความรู้สึกดีๆ โดยเฉพาะความสุขทางใจอยู่ด้วยกับข้างในใจเราครับ
ค่ะ
เราสังเกตนะครับว่า เอ๊ะ ทุกๆปีเนี่ยเราลอยกระทงนี่ยังไงครับ สำหรับบ้านเราจะมีทั้งกระทงเล็กกระทงใหญ่ แล้วก็อาจจะมี อ่า ได้เข้าไปทำบุญที่วัด หรือบางทีก็แบบได้มีความรู้สึก อ่า มีจุดผางประทีปหรือจุดโคมลอยด้วย ซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางส่วนกลางนะครับ ก็แบบพยายามจะผลักดันมาตลอดว่าขอความช่วยเหลือนะครับ ให้ประชาชนโดยเฉพาะคนบ้านเราเองทางเหนือนะครับ ก็ขอว่างดจุดโคมลอยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ต้องบอกว่ามีมาตรการเคร่งครัดมากเลย แล้วก็สำคัญคือ ลอยกระทงใหญ่ที่บอกว่าเป็นการแห่กระทงนะครับทำให้เราได้แบบออกจากบ้านพาลูกๆหลานๆจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนับสนุนนะครับอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือครอบครัวพาเด็กๆออกไปแบบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับซึ่งมันทำให้เด็กได้แบบ ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสุขภาพจิตของเขาสมองพัฒนาด้วยแต่เผอิญว่าเนื่องจาก ตอนออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ลอยกระทงใหญ่ต้องสวยๆตอนตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะ
และอย่างผู้คนเยอะด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะอากาศค่อนข้างเปิดและสถานที่สะดวกเนี่ย แต่ก็ต้องแบบว่าตามมาตรการจังหวัดนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของประชาชนคนไทยเราโดยเฉพาะบ้านเราเองที่น่าแบบเป็นประเพณีที่ที่ดีมากแล้วก็บรรยากาศดีที่น่าอยู่มากเนี่ยเราต้องปรับตัววิถีชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมาคุยเรื่องของ การจัดกิจกรรมลอยกระทงกับสุขภาพจิตของคนไทยครับและเราก็ปลอดภัยด้วยเนาะ
ค่ะ ดูว่ามันจะสัมพันธ์กันยังไงดีคะ
ใช่ครับก็ต้องกลับไปถามคุณผู้ฟังว่าเวลาที่เรา อ่าเรารู้สึกว่าการลอยกระทงเนี่ยมีความหมายอย่างไร ที่ผ่านมาเนี่ยทางเราเข้าใจกันยังไงครับว่าลอยกระทงนี้ทำเพื่อ
เหมือนเป็นการขอขมาแก่ อ่า เจ้าแม่คงคาใช่ไหมคะ
เออซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าว่าเจ้าแม่คงคาท่านเป็นยังไงแต่เราแต่เรารู้แต่ว่า ท่านเป็น ในความรู้สึกหรือความเชื่อของคนไทยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีว่า เรารู้สึกว่าพระแม่คงคาเนี่ยท่านคงเป็นเทพพยดาเป็นเทพ ปกป้องอารักษ์นะครับถ้าโดยรวมก็คือ เป็นเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือปกป้องคนไทยและเป็นการบอกอย่างเป็นนัยยะเลยครับว่าคนไทยจะต้องรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะครับ เพื่อให้เราได้แบบสำนึกรู้คุณและขอบคุณที่สำคัญก็ขอขมาอย่างที่คุณทัที่คุณทัศวรรณว่านี่คือ เราอาจจะทำอะไรไม่ดีมาเยอะ ปล่อยสิ่งปฏิกูลสิ่งสกปรกหรือกระทั่งแต่เรื่องที่แบบบางครั้งเราก็ไม่ตั้งใจครับกระทั่งฝุ่นหรือการเดินทางด้วยเรือหรืออะไรต่างๆเนี่ย เจ้าสิ่งเหล่านี้เราก็คล้ายๆเหมือนเป็น เป็นการสำนึกรู้คุณแล้วตอบแทนพระคุณว่า เราอยากจะขอขมานะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณ สิ่งที่ดีให้กับให้กับคนไทยเราเพราะว่ามันคนไทยเราก็สัมพันธ์นะครับผูกพันกับชีวิตทางน้ำมาตั้งแต่สมัย โอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยากระทั่งปัจจุบันถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ที่ราบ แบบติดริมน้ำละแต่เราก็ยังต้องบอกว่าแม่น้ำคือ คือพลังหรือสายใจที่ดีให้กับชีวิตประชาชนคนไทยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องให้เด็กๆที่ได้มารู้ถึงวัฒนธรรมของเราด้วย
ใช่ครับเราก็แบบบางทีถ้าถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังคลื่นสุขภาพของเราทางด้านสุขภาพจิตของเราตลอดเนี่ยเราจะเน้นเรื่องสุขภาพใจมามากๆเลยนะครับว่า สุขภาพใจเนี่ย สามารถสร้างได้ตั้งแต่ในครอบครัวแล้วเราก็ทำกับทุกๆกิจกรรมนะครับแล้วเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีมากเลยว่าวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของบ้านเราเนี่ย เราอยากให้มีการปลูกฝังเพื่อให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตแข็งแรงนะครับ อย่างที่บอกครับว่าประเพณีของเราดีงาม เราก็อยากให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้ทดแทนขอบคุณ และที่สำคัญนะครับว่าเวลาเราสำนึกรู้คุณเนี่ย เริ่มต้นที่แม่น้ำ เริ่มต้นที่น้ำต่างๆเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้เราได้เริ่มบอกกับตัวเองว่าเราจะน้อมรำลึกสำนึกรู้คุณทั้งกับคนที่เรารักและเขารักเรานะครับ กระทั่งแต่ เราอยากให้เริ่มต้นที่ตัวเราด้วย บ่อยครั้งไหมครับที่เราอาจจะยังไม่ได้เคย ขอบคุณตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าจุดทุกอย่างเนี่ยเราเริ่มต้นจากวัฒนธรรมแบบนี้ เราก็อยากที่จะมาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากขอบคุณตัวเราเอง ขอบคุณคนอื่นๆในครอบครัวของเราไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ บางท่านเป็นครอบครัวขยายเนาะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เราก็สำนึกขอบคุณในสิ่งที่ท่าน เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเราด้วย ที่สำคัญเนี่ยเราได้ขอบคุณกระทั่งแต่ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น กระทั่งความเชื่อทางศาสนา ขอบคุณศาสนาตัวเอง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หรือกระทั่งในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเนี่ย สังเกตนะครับ มันทำให้เราได้รู้สึกว่ามีความสุขทางใจและขอบคุณคนเป็นมากขึ้น
ค่ะ ก็เริ่มจากขอบคุณ เอ่อ เจ้าแม่ พระแม่คงคาก่อน แล้วก็มาถึงตัว
ใช่ครับสำหรับช่วงพฤศจิกายนนี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงกับตัวเราเอง ครอบครัวของเราด้วย
ใช่ครับ อย่างที่คุณทัศวรรณบอกว่าเรามีโอกาสได้ขอขมาหรือขอโทษพระแม่คงคาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าคุณผู้ฟังได้เคยฟังคลื่นของเรามาเสมอหรืออาจจะเพิ่งเปิดมาเนี่ยเราพยายามจะ สนับสนุนเรื่องสุขภาพจิต กระทั่งแต่เราเราใช้คำว่าเราเคยมีสุขภาพจิตดีในปีไตรมาสสุดท้ายเนี่ย ไตรมาสก็คือสามเดือนสุดท้ายของปี พฤศจิกายนอยู่หนึ่งในไตรมาสสุดท้าย เดือนหน้าเราก็จะเข้าธันวาและปีใหม่แล้ว เรามักอยากทบทวนกันว่า โอ้โห ตลอด สิบเอ็ด เดือนนี้เราทำความดีอะไรมาบ้างนะครับ บางทีเป็นเรื่องที่ดีที่ถามตัวเองบ่อยๆว่าที่ผ่านมาโอ้โหใกล้จะถึง ครบสิ้นปีละ เราได้ทำอะไรดีๆบ้าง เป็นไปได้ไหมครับว่ากิจกรรมที่เป็นประเพณีดีงามของลอยกระทงเนี่ยก็เหมือนเราได้กลับมาทบทวนตัวเองก่อนจะถึงธันวาคมด้วย ได้ถามว่าเราทำความดีอะไรบ้างให้กับตัวเรากับคนอื่น และที่สำคัญเมื่อขอพระมาพระแม่คงคาอย่างที่คุณทัศวรรณบอก ก็ลองกลับมาถามตัวเองว่าเคยโกรธใครบ้าง เคยเกลียดใครบ้าง บางทีเราคงเหนื่อยเหมือนกันหรือเปล่าที่ไปโกรธใครแบบทั้งที่ชีวิตเราก็เหลือน้อยลงที่เขาว่าชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนักเนี่ย ก็อาจจะต้องถามตัวเองถึงเรื่องการให้อภัยทั้งตัวเราเวลาทำผิด แล้วเดินต่อยอมรับในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ แต่อะไรก็ตามที่แก้ไขได้ อันนั้นเราก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับ เพื่อจะแก้ไขตัวเองด้วย
ค่ะก็เหมือนกับกาเอ่อเทศกาลนี้ก็เหมือนกับการใช้เวลาร่วมกันอย่างเช่นเอ่อเรามาทำกระทงร่วมกันใช่ไหมคะกับพ่อแม่ลูก
ใช่ครับใช่อย่างอย่างอย่างเมื่อวานหรือวันก่อนเองเนี่ยตัวผมเองก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับว่ามีโอกาสได้ชวนลูกๆนะครับมาทำกระทงอาจจะส่งคุณครูแหละครับแต่เผอิญว่าเรามองก้าวข้ามมากกว่าการส่งให้กับคุณครูครับ เรามองว่าเป็นเรื่องกิจกรรมสนุกสนานตั้งแต่เลือกวัสดุ ซื้อของด้วยกันนะครับเราอาจจะต้องบอกเลยว่าเราต้องการแบบคือห่วงใยสิ่งแวดล้อมเราขอพระแม่คงคาเราคงไม่อยากจะเอา กระทงที่ทำจาก วัสดุที่เสื่อมสลายยากอย่างโฟมหรือขยะบางอย่างนะครับ ที่ทำให้แม่น้ำสกปรกมากขึ้นเราอาจจะเห็นแล้วว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติเราก็อยากจะขอบคุณเมื่อวานก็มีโอกาสได้แบบเอาต้นกล้วยนะครับเอาใบเตยเอาใบตองนะครับมาประดิษฐ์กระทงด้วยกันนะครับแล้วก็แอบไปเห็นเพื่อนๆลูกด้วยเขาลองเอาขนมปังที่อยู่ในขนมปังปอนขนมปังแถวเนี่ยมาตัดเป็นสามเหลี่ยมน่ารักน่ารักนะครับแล้วเอาดอกเข็มวางตรงกลางเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นไอเดียเป็นความคิดที่ดีมากแล้วทำให้เด็กๆรู้ว่า เป็นกิจกรรมครอบครัวที่เติมเต็มพลังใจสุขภาพจิต
ค่ะ
นอกจากนี้เองครับอย่างที่คุณทัศวรรณบอก เด็กๆก็ถือโอกาสที่อย่างที่ว่าตอนนี้ภาวะโควิด สิบเก้า อะไรก็ดูไม่สนุกเด็กมักอาจจะบ่นว่าเรียนออนไลน์ก็อยู่แต่บ้านบางครั้งทางอะไรทำอะไรไปก็เป็นไปด้วยบางสิ่งบางอย่างผลประโยชน์บางอย่างแต่พอกิจกรรมนี้ก็ถือโอกาส เปลี่ยนผันเปลี่ยนความคิดให้เด็กกลับมามองในเรื่องอีกมุมที่แตกต่างว่า ในเมื่อหนูได้ส่งให้คุณครูด้วยแต่กิจกรรมที่สนุกสนานแบบนี้เนี่ย ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันก็มีความสามารถฉันเก่งด้วยแล้วก็ภูมิใจตัวเองตอนเขาประดิษฐ์กระทงเนี่ยจะไม่เคยทำมาก่อนโดยเฉพาะเด็กเล็กๆที่ค่อยๆเริ่มโตเป็นวัยรุ่นบางคนไม่เริ่มไม่สนใจแต่พอกลับมาทำเนี่ยบางทีมันก็พัฒนาสมองในเรื่องด้านสมาธิและเขาก็ภาคภูมิใจด้วยนะครับว่าฉันทำสำเร็จ สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็นอะไรที่แบบต้องบอกว่าประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยเราที่ดีงามแบบนี้ ส่งเสริมกระทั่งแต่ความสุข และเติมเต็มพลังใจกระทั่งแต่พัฒนาการที่ดีของของเด็กๆและคนในครอบครัวครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิต ตอน ข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขตหนึ่งขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันไดแปดขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่ง ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง สอง การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ สาม หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย สี่ หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเองครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง ห้า ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน หก คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆและพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวกเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง เจ็ด เรื่องที่เราไม่สบายใจเราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ แปด คนที่คิดทำร้ายตนเองเรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียดกังวลมากนอนไม่หลับ เบื่อหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์เศร้าและคิดทำร้ายตนเองสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆโดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิตปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า
ความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเราอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของเทศกาลลอยกระทงแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ
ใช่ครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งหมุนคลื่นมานะครับเราก็ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้เราคุยเรื่องของหัวข้อลอยกระทงกับสุขภาพจิตครับผมเราสามารถนำเรื่องของกิจกรรมดีๆประเพณีอันดีงามของคนไทยเนี่ยนะครับก็คือช่วงนี้เป็นเรื่องของเทศกาลลอยกระทงนะครับเราคงคุ้นกับการร้องเพลงลอยกระทงบอกว่าโอ้แบบ ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยกระทั่งแต่เพลงนี้ร้องใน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 โรงเรียนสถานศึกษาต่างๆแต่ปีนี้เนี่ยบอกว่าเด็กๆอาจจะแบบต้องเรียนออนไลน์แต่ก็แอบเห็นว่า สถานศึกษาบางที่ก็ยังชวนเด็กๆมาร้องเพลงนะครับว่าเกี่ยวกับวันลอยกระทงซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงนี้เนี่ยกระทั่งชาวต่างประเทศเองชาวต่างชาติก็รู้จักกันเพลงนี้มากเลยแล้วเอาไปดัดแปลงเป็นภาษาอังกฤษซะด้วยนะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าลอยกระทงเนี่ยวันที่เท่าไหร่ไม่เคยกำหนดวัน แต่ก็เป็นไปได้ไหมครับว่าเรารู้ว่าคือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง มองในมุมแตกต่างนะครับว่าวันที่เราไม่รู้กำหนดวันเลยเนี่ยมันก็เหมือนทำให้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นกับชีวิตตัวเองได้ด้วยการที่เรากำหนดว่าวันไหนต้องเป็นวันนี้วันนั้นบางทีเราก็อาจจะ เขาเรียกว่าเรายึดกับบางเรื่องมากเกินไปบ่อยครั้งไหมครับบางทีก็ยึดกับความคิดบางอย่างที่ไม่สบายใจ เป็นไปได้ไหมครับในมองมุมต่างกระทั่งสิ่งรอบตัวเต็มไปหมดเลยเนี่ยกระทั่งวันที่ที่กำหนดไม่ได้บางทีก็เป็นพยายามบอกเลยว่าชีวิตคนเราก็อาจจะยืดหยุ่นหรือว่าทำอะไรต่างๆที่แตกต่างจากเดิมได้ แต่ในขณะเดียวกันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง แต่ในแต่ละปีซึ่งมีครั้งเดียวในในแต่ละปีเนี่ยนะครับ แล้วเป็นเป็นแต่ละปีซึ่งไม่เคยตรงกันเลย ก็อาจจะทำให้เราได้กลับมาหวนระลึกถึงความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง กระทั่งแต่แอบเคยแอบได้ยินนะครับ บางคนแบบอาจจะแค่พูดเป็นเชิงอ้างอิงด้วยเหตุผลบางเรื่องของตัวเองบางอย่างว่า โอ้วันคงไม่อยากจำวันครบรอบวันเกิดหรอก วันคล้ายวันเกิดก็มีแค่ครั้งเดียวก็ผ่านไปละ เป็นแค่วันธรรมดา วันวาเลนไทน์ก็วันธรรมดา วันครบรอบแต่งงานก็วันธรรมดา แต่ลืมไปว่า วันครบรอบแต่งงานหรือวันครบคล้ายวันเกิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าปีหนึ่งมันมีแค่หนเดียวนะครับ แล้วมันเป็นหนเดียวสำหรับปีนี้คนเพิ่งเกิด สำหรับปี สองห้าหกสี่ มันมีแค่ครั้งเดียวอะ ลองกลับมาทบทวนสิครับว่าถ้าเราได้กลับมาเอาแต่ละวันแต่ละวันสำคัญอยู่แล้ว แต่วันนั้นของเราที่สำคัญมากเป็นพิเศษเหมือนเหมือนให้รางวัลกับตัวเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำให้เราได้สำนึกขอบคุณ แล้วก็ขอโทษให้กับตัวเองหรือคนอื่นๆ ซึ่งทำให้สุขภาพจิตของเราได้กลับมาแข็งแรงและเติมเต็มพลังใจครับ ในทำนองเดียวกันคุณผู้ฟังแล้วครับ เราทราบว่าลอยกระทงคือขอพระขอขมาพระแม่คงคานะครับ ทดแทนบุญคุณสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับแม่น้ำสิ่งแวดล้อมที่ให้กับเรา เพราะคนไทยเราเติบโตนะครับ เราใช้ชีวิตมากับให้ความสำคัญกับ ริมน้ำ เรามีบ้านริมน้ำ ซึ่งปัจจุบันเราไม่มีแบบนี้แล้วครับ แต่ตอนนี้ต้องถามว่าบ้านใครอยู่ติดริมน้ำหรือทะเลสาบเนี่ยรู้สึกว่าบางทีเป็นเรื่องที่เห็นแล้วก็แบบ อยากได้บ้านแบบนี้บ้างนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆเราไม่ได้อยู่ขนาดนั้น แต่เรามองมันทุกวัน แล้วเราก็รักษาน้ำกระทั่งแต่อยู่ในบ้านเราก็รักษาความสะอาดไม่ทำสิ่ง สกปรกเวลาอาบน้ำเราก็ลงไปสู่แม่น้ำหรือคลองอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นปีที่บอกว่า เราจะสำนึกขอบคุณให้กับสิ่งแวดล้อมคือน้ำของเรา แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตแข็งแรงด้วย คุณผู้ฟังที่มีลูกเล็กๆนะครับ หรือเยาวชนกระทั่งแต่วัยรุ่นเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ทำประดิษฐ์กระทงนะครับ หรือจัดเตรียมบางอย่าง แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่าพิเศษสำหรับปี สอง ปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ การปรับตัววิถีชีวิตใหม่ในสถานการณ์ที่แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ปีนี้เราก็คงต้องทำกิจกรรมที่ปลอดภัยเช่นเดิม แต่ยังไม่ได้บอกว่าปีนี้จะจะงดเว้นนะครับ เรายังสามารถมีการจัดกิจกรรมลอยกระทงได้อยู่ ที่สำคัญคือเราจะเสริมสร้าง เรื่องของความรักความผูกพันในครอบครัว เป็นไปได้ไหมครับ วันนี้เป็นวันใกล้ละ และสำคัญคือปีนี้ทุกท่านทราบนะครับว่า สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยตรงกับวันศุกร์ด้วยที่เรามักเรียกว่าศุกร์แห่งชาติ อาจจะถือโอกาสได้ มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ในบ้านนะครับ แต่ก็ต้องปลอดภัยนะครับ แล้วที่สำคัญคือประมาณช่วงสักดึกๆหัวค่ำสักหน่อยเนี่ยเราเชื่อว่าทางบ้านเราก็อาจจะจุดผางประทีปนะครับ ส่องเทียนให้กับชีวิต เพื่อบอกเขาว่าวันพรุ่งนี้จะมีวันที่ดีๆให้กับตัวเอง ส่องสว่างและเติมเต็มความสุข ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกเวลา ไฟอะไฟที่มันทำงานก็อาจจะทำให้เราได้แบบปล่อยให้เรื่องบางอย่างมันลอยไปบ้างก็ได้กับไฟที่มันแบบเผาในเรื่องของใจที่มันรู้สึกไม่สบายใจให้ออกไปกระทั่งแต่ลอยกระทงไปเนี่ยบางทีเราก็อาจจะถือโอกาสให้เอาเรื่องของสิ่งที่คับข้องใจไม่สบายใจต่างๆกระทั่งความเครียด ซึ่งถ้ากรมสุขภาพจิตเราให้ความสำคัญนะครับว่า เราอยากให้ความเครียดความกังวลหรือความเศร้าเนี่ย ลดลงแล้วกลับมาเพิ่มพลังใจที่ดี ที่สำคัญคือความเครียดนี่นะครับ ฟังดูไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆหมดเพราะความเครียดถ้ามีในระดับเล็กน้อยจะทำให้มนุษย์หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยมีพลังที่ว่ากระตือรือร้นมากเลยเช่นแบบขับรถถ้าเราไม่เครียดเลยเราคงอาจจะขับด้วยความแบบประมาทอาจจะเหอมองนู่นชมนกชมไม้แล้วก็อุบัติเหตุได้ กระทั่งเด็กเตรียมตัวไปสอบนะครับอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วเราคุยว่า มีโอกาสที่เด็ก ที่ไปสอบเข้าทำงานใหม่หรือว่าในภาคราชการหรือว่าทางภาคธุรกิจเองเนี่ยต้องมีการสอบสัมภาษณ์ถ้าไปสอบแล้วไม่เครียดเลยเนี่ยเขาจะไปในความรู้สึกที่มันเหนื่อยล้าหรือหมดไฟกระทั่งแต่ไม่อยากจะไปสัมภาษณ์หรือไปสอบข้อเขียน แต่ถ้ามีเล็กน้อยจะทำให้มนุษย์เรามีพลังแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตของเราแบบคือเรามีความมุ่งมั่นเรามีเป้าหมายกับชีวิตแต่ถ้ามากเกินไปอันนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพจิต เรามักจะเห็นว่ากินไม่ได้
ค่ะ
นอนไม่หลับ ซึ่งการนอนไม่หลับเนี่ยนำไปสู่เรื่องของความทุกข์ในใจนะครับเอาง่ายๆถ้าเราอดนอนสักวันสองวันเป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ
อ๋อไม่ไหวแล้วนะ
เออที่สำคัญที่เรารู้ว่า
เริ่มร่างกายอ่อนเพลีย
กระทั่งคุณทัศวรรณเองเราก็รู้ว่าวันสองวันนี้มีภารกิจที่ต้องยิ่งใหญ่มากในการดูแลคนในครอบครัวเราอดหลับอดนอนด้วยเราก็เพลียเป็นธรรมดาแต่สุดท้ายเราก็อาจปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราได้พักผ่อน เราได้หมดความทุกข์ตัวเองเราได้เราได้แบบเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ตัวเรานะครับเหนือชาร์จพลังใจกลับมานอนมากขึ้นอบอุ่นแล้วก็นอนอย่างพอเหมาะ แล้วกระทั่งแต่ สุขแห่งชาติของสิบเก้าพฤศจิกายนปีหกสี่ซึ่งตรงกับลอยกระทงเนี่ยนะครับสำหรับปีหกสี่เนี่ยก็ถือโอกาสลอยความเครียดความทุกข์ใจเศร้าใจไปกับกระทงด้วย ตอนจุดผางประทีปก็เติมพลังให้กับชีวิตกระทั่งแต่ให้ไฟมันเผาความทุกข์บางอย่างออกไปแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ที่สำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราได้จุด เหมือนตอนนี้แบบ เป็นการจุดไฟแสงสว่างแล้วลดไฟ ลดใช้ไฟบางอย่างก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาจุดเทียนบางทีก็ดูแล้วเป็น เขาเรียกว่าเสริมสร้างเวลาแห่งความสุขหรือบางทีคู่รักมักจะบอกว่าเหมือนเวลามีความโรแมนติก แต่สำคัญคือกลับไปสู่พื้นฐานบ้างแล้วเด็กคงมีความสุขดีครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่น ลองสังเกตนะครับว่าไฟเนี่ย สีมันเป็นสีแบบโทนสีเหลืองอ่อนแล้วก็ใต้ใต้เทียนเนี่ยนะครับในกำลังไฟพอดีจะมีสีฟ้าอ่อนๆอยู่ตรงปลายเทียนมันก็เท่ากับบอกว่าทำให้ชีวิตที่สว่างขึ้นทุกอย่างมันมีความสดใสเกิดขึ้นกับเทียนเล่มนั้น บางทีก็บอกได้นะครับว่าเทศกาลแห่งความสุขเนี่ยก็ปันความสุขด้วยกันแล้วก็ความทุกข์ ก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยต่อยอดหลังจากนั้นว่าอะไรบ้างที่มันผ่านไปแล้วของในแต่ละปีแต่ละวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับซึ่งปีนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสพิเศษลอยกระทง เพื่อสุขภาพจิตของเรา
ค่ะ
ที่สำคัญครับ เรามักจะอยากบอกว่าสิ่งแวดล้อมสำคัญ บางทีเราอย่างเราอาจจะลืมไปว่าสิ่งแวดล้อมที่เคยให้เนี่ย ต้องบอกนะครับว่าสมมุติคุณผู้ฟังที่ที่บ้านนี่เขามีอะไรครับ มีต้นไม้ มีกล้วยที่บ้าน บางทีเราก็ต้องบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยอยู่ใกล้กับต้นไม้ของตัวเอง เราคงไม่ไปตัดมัน แต่โดยธรรมชาติถ้าอย่างกรณีต้นกล้วยนี่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นต้นไม้ที่ดีมากเลยนะครับ ใช้ได้กระทั่งตั้งแต่ใบ ใช้ได้ทั้งลำต้น แล้วก็กระทั่งแต่ดอก หรือทั้งปลี หรือว่า หรือว่าตัวดอกมัน หรือทุกอย่างเนี่ย บางทีมันก็บอกเหมือนกันให้กับเราเหมือนกันนะครับว่า บางเรื่องนี่ก็สิ่งไม่ดีก็ต้องผ่านไปบ้าง แล้วเวลาเราเห็นมันดูเฉาๆ ดูแย่ๆ มันเป็นธรรมดานะครับที่ทุกอย่างมีความสุขก็ต้องมีความทุกข์ ขนาดงานสังสรรค์ยังต้องมีวันที่ต้องสิ้นสุดของการจัดงานเลย เป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่มันดูเหี่ยวเฉาไปบ้างก็เหมือนกับทุกอย่างมีเกิดแล้วก็มีดับ เช่นเดียวกับเวลาแห่งความทุกข์ที่มันถือมานาน ยึดมานานเนี่ย ก็อาจจะให้วางลง ในทางสุขภาพจิตเราบอกว่าส่วนใหญ่ความคิดทางลบเนี่ย โดยเฉพาะความคิดทางลบอัตโนมัตินะครับ บางทีต่อให้อากาศเย็นก็บอกว่าร้อน ต่อให้มันจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด เรามักจะเผลอติตำหนิสิ่งรอบตัว แล้วมันทำให้เราทุกข์มาก เราเลยอยากกลับมาบอกว่า เจ้าสิ่งที่เราเห็นเฉาๆ เห็นแย่ๆ ก็บอกกับตัวเราเองว่ามันอาจจะเป็นบทเรียนหรือตัวเองว่าทุกอย่างมันมีแล้วก็ผ่านๆไป แต่ทั้งในความคิดทางลบอัตโนมัติเนี่ย กรมสุขภาพจิตเราค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้ทำให้เกิดความเครียดความกังวลแล้วก็ภาวะซึมเศร้า บางครั้งมีคนไม่ทักเราอะเวลาสมมุติแบบเราสวัสดีเขาละคุยกันละ บางทีเราอาจจะอ่อนไหวและเผลอมองเร็วว่าไม่มีคนทักเราก็ไปรีบสรุปตัวเองแล้วครับว่าเห็นไหมฉันไม่มีค่า บางทีเนี่ยบางทีมันก็คิดอย่างนี้มาตั้งเยอะ ถือโอกาสให้ลอยกระทงนะครับ เราได้ลอยกับเธอ เธอนี่คือหมายถึงคนรอบข้าง เพื่อให้เขารู้ว่าส่งเสริมสุขภาพจิตในครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ถือโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างดีๆ แล้วก็ปล่อยอะไรบ้างที่มันไม่สบายใจ แล้วก็คงความเครียดในที่ว่าเป็น เป็นแรงผลักดันกระตือรือร้นที่มีความสุขอะ ให้กลับมาเติมพลังใจของเราเอง
ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับเทศกาล แล้วก็อย่าลืมว่าเว้นระยะห่าง สวมแมส แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วย
ใช่ครับ คุณผู้ฟังจะ
ถึงช่วงท้ายของ
ทิ้งท้ายไว้ว่าสุขภาพจิตเริ่มต้นได้ที่ตัวเองนะครับ ก่อนที่จะรักคนอื่นให้กลับมารักตัวเองเสมอ ถ้าคุณผู้ฟังที่คุ้นเคยกับสิ่งที่เราเปรียบเทียบกันบ่อยๆ ขณะคุณผู้ฟังที่มีโอกาสขึ้นเครื่องเนี่ย เราจะพบว่าพนักงานสายการบินบอกให้เราต้องสวมหน้ากาก แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยเวลาเกิดเรื่องก่อนที่ตัวเองก่อนสวมให้บุตรหลาน หรือว่าเป็นนัยยะที่บอกว่าเราต้องดูแลแล้วรักตัวเองก่อนเสมอ ด้วยความรู้สึกดีๆ แล้วก็เป็นความเมตตาด้วยนะครับ บางทีคุณผู้ฟังกลัวว่าความรักคือความเห็นแก่ตัว เรากำลังพูดถึงความรักนะครับ ความรักชื่อว่าความรักและเมตตาก็มันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือสิ่งดีงาม งั้นวันนี้ก็ขอให้ลอยกระทงกับครอบครัวของเราด้วยความรักและความสุข เพื่อพลังใจที่ดีครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี